สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมซิก้านะครับ วันนี้มาอัปเดตข่าวประเด็นร้อนสักหน่อยนะครับ กับเกม Ragnarok Labyrinth นะครับ ซึ่ง Ragnarok Labyrinth นะครับผมตอนนี้นะครับกำลังจะปิดให้บริการแล้วครับ หรือว่ายุติให้บริการนั่นเอง แต่ว่าคนที่เล่นอยู่อย่าเพิ่งตกใจนะครับ คือ Labyrinth เนี่ยนะครับผมมันมี 2 เวอร์ชันก็คือเวอร์ชันเก่ากับเวอร์ชัน NFT ซึ่งที่เปิดให้บริการในบ้านเราไปหมาดๆเนี่ยคือเวอร์ชัน NFT นะครับเพราะฉะนั้นนะครับเขายังไม่ปิดให้บริการในเร็วๆนี้แน่นอนนะครับผมเพราะว่าเขาเพิ่งเปิดไปไม่นานเองนะแต่ว่าตัวที่จะปิดเนี่ยเป็นเซิร์ฟเวอร์ global นะครับแล้วก็ไม่ใช่เวอร์ชัน NFT นะครับเขาก็มีการโพสต์บอกที่หน้าเพจหลักของเขาเลยนะครับ เพจหลักของเขาเนี่ยจะชื่อว่า Ragnarok Labyrinth นะครับแต่ว่าตัว Ragnarok NFT เนี่ยจะใช้ชื่อว่า Labyrinth of Ragnarok นั่นเองจะเป็นคนละเพจกันนะครับแล้วก็ตัวเหล่านี้เป็นเซิร์ฟเวอร์ global นะเขาก็จะมีโพสต์ทั้งภาษาเกาหลีแล้วก็ภาษาอังกฤษ ภาษาอังกฤษเขาก็กำหนดการไว้แบบนี้นะครับผมก็จะมีการให้บริการเนี่ยจะยุตินะครับผมเวลา GMT บวก9นะในวันที่ 26 เมษายนนะครับซึ่งกำหนดการของเขานะครับก็คือว่า 26 พฤษภานะครับผมจะไม่สามารถซื้อไอเทมได้นะน่าจะเป็นไอเทม cash นะเขาไม่ได้บอกรายละเอียดไว้ แล้วก็ในวันที่ 30 มิถุนายนนะครับเวลาบ่าย2นะครับไม่สามารถโหลดเกมได้จาก Google Play แล้วก็ App Store นะครับในวันที่ 25 สิงหาคมนะครับก็คือยุติให้บริการเกมนั่นเองนะครับผมก็เหลือเวลาอีกแค่ประมาณ 2-3 เดือนเท่านั้นเองนะครับผมสำหรับเวอร์ชันนี้นะเวอร์ชันนี้ก็บอกเลยว่ามันจะเหมือนกับ NFT ทุกอย่างเลย แต่ว่าจะไม่มีตัวเหรียญ NFT นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะยุติให้บริการแล้วน่าจะเป็นเพราะว่าตัว NFT เปิดมาใหม่ด้วยนะครับแล้วตัว Labyrinth เวอร์ชันเก่าเนี่ยต้องบอกว่ามันจากที่คนดูเขาเข้ามาคอมเมนต์กันในโพสต์ข่าวที่เราว่าไปนะครับก็คือว่าเกมเนี่ยถูกโปรนะครับโจมตีอย่างหนักเลยแล้วไม่สามารถแก้ปัญหาตรงนี้ได้นะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเวอร์ชัน NFT เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับผมยังไงถ้าเกิดใครทราบตรงนี้ลองคอมเมนต์กันเข้ามาหน่อยนะครับมาดูตัวหน้าเพจของ NFT กันสักหน่อยนะครับผมนี่นะเพิ่งลงข่าวไปเมื่อไม่นานนี้เองนะครับเข้าสู่ episode 3 Into the Shadow แล้วนะครับในวันที่ 8 มิถุนายนก็คือล่าสุดนี้เองนะครับผมก็ยังมีการอัปเดตเรื่อยๆ มีนู่นมีนี่มีนั่นอะไรอัปเดตอยู่เพราะฉะนั้นในเวอร์ชัน NFT เนี่ยบอกเลยว่ายังไม่น่าเป็นห่วงนะครับผมก็ยังสามารถที่จะเล่นกันต่อไปได้อย่างสบายใจนะฮะแล้วก็ในตัวหน้าเว็บไซต์ของเขานะครับก็ยังมีข้อมูลทุกอย่างอย่างครบถ้วนนะยังมีการอัปเดตอะไรต่างๆนะครับแต่ว่าตอนนี้ผมหาเว็บไซต์ของเวอร์ชัน global ไม่เจอแล้วผมคิดว่าเขาน่าจะเปลี่ยนมาเป็นเว็บนี้หรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะสุดท้ายนี้ก็มาดูคอมเมนต์กันสักหน่อยนะครับว่าคอมเมนต์จากคนดูเขาว่ายังไงกันบ้างนะครับส่วนใหญ่ก็จะพูดเป็นในเสียงเดียวกันนะครับว่า NFT ที่ไม่ใช่ NFT นะครับผมคือเขาบอกว่ามันแทบจะหาเงินไม่ได้เลยเขาว่าอย่างนั้นเลยนะผมก็ไม่ได้เล่นเหมือนกันก็เลยไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับบอกว่าเวอร์ชันเก่าเนี่ยโดนโปรแล้วแก้ไม่ได้อะไรประมาณนี้นะครับผมยังมีคนพูดถึงโปรอยู่เยอะเหมือนกันนะแต่น่าจะหมายถึงเวอร์ชัน original หรือเปล่าไม่รู้ว่า NFT เป็นยังไงบ้างทราบยังไงคอมเมนต์หน่อยนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นประมาณว่าเอ้ยจะดีหรือเปล่าหรือว่าโดนโปรไงเลยปิดอะไรประมาณนี้คอมเมนต์ก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะถึงแม้ว่าเกมนี้จะไม่ใช่เซิร์ฟไทยนะครับหรือว่าเซิร์ฟ SEA แต่ว่าก็เป็นสัญญาณที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับสำหรับตัว NFT นะครับผมเพราะว่าตัว NFT ก็มีรูปแบบการเล่นเนี่ยเหมือนเป๊ะเลย แต่ว่าใส่ระบบ NFT เข้าไปเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็มาอัปเดตข่าวให้ฟังกันและสำหรับใครนะครับที่ยังไม่ได้กดติดตามไว้ยังไงฝากกดติดตามไว้หน่อยนะครับผมจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆแบบนี้แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย